ก่อนที่จะไปดูเส้นสมองอีกต้องอธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับ ว่าการที่จะดูคนคนหนึ่งออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูแค่เส้นสมองอย่างเดียวนะ มันต้องดูที่เส้นหัวใจ นะครับ เส้นสมองเส้นหัวใจ ลักษณะทรงมือผิวมือประกอบกันด้วยนะครับ ต้นเส้นเป็นยังไงปลายทางเส้นเป็นยังไงอีกเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ทีนี้จะไปยกตัวอย่างจากมือจริงให้เห็นสักมือนะครับ อย่างมือนี้ดูต้นของเส้นสมองเนี่ยค่อนข้างยก ห่างพอดิบพอดีเลย ลักษณะอย่างนี้เรียกว่ามีความห่างพอดี กล้าคิดกล้าทำกล้าที่จะตัดสินใจได้ดี เป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบด้วย เพราะเส้นลักษณะโค้งลงยาวปลายแหลมคมด้วย นะครับ อันนี้ดีลักษณะเส้นสมองแบบนี้ ฉลาดครับแบบนี้นะ มีความรอบคอบมีเหตุผลในการที่จะตัดสินใจ ถ้างานที่ทำเนี่ยก็เหมาะไปทางในลักษณะงานเชิงวิชาการ งานใช้ความรู้ งานที่ทำประโยชน์เพื่อคนอื่น เพราะจะมีตัวนี้เข้ามาเพิ่มอีกเห็นไหมเนี่ย ตัวลักษณะเป็นเกาะในบริเวณนี้ เนี่ยมือนี้มันมีองค์มีประกอบของลักษณะของอยู่ในกลุ่ม เส้นที่3แล้วก็มีตัวนี้เข้ามาเสริมอีกปลายแหลมคมลงมาอีกเนี่ย ลงเนินจันทร์ด้วยเนี่ยมีจินตนาการมีความสุขุมรอบคอบนะปลายของเส้นสมองเนี่ยหรือว่ามีความสุขุมรอบคอบนะครับปลายลงเนินจันทร์ตัวนี้จะให้ความเก่งความมีไหวพริบปฏิภาณเข้ามาอีกตัวลักษณะเป็นเกาะรูเดียวในส่วนนี้ไม่ได้เป็นจุดเสียหายอะไรนะครับ มันเป็นจุดเข้ามาเพิ่มในลักษณะงานที่ต้องทำแล้วไปเจอปัญหายุ่งยากเนี่ยคนคนนี้เอาอยู่สู้ไหวนะงานเชิงวิชาการนี่ได้เลยนะครับ แต่ในทีนี้แต่ละคนเนี่ยไม่ได้มีสมองแค่เพียงเส้นเดียวนะ หลายๆคนจะมี2เส้นบ้าง3เส้นบ้าง เป็นเส้นที่ขาดที่สั้นบ้างนะครับ เอาไปดูตัวอย่างจากมือนี้ อย่างมือตัวอย่างนี่นะครับ เห็นไหมเส้นเนี่ยนะ มันจะมีความขาดอยู่นะครับ ดูตัวอย่างจากมือจริงมือนี้ มันจะมี 2-3 อย่างซ่อนอยู่ในมือคนคนเดียวเนี่ยหนึ่งนี่ก็คือแนวของเส้นสมองนี้ค่อนข้างจะห่างจากเส้นชีวิตนะครับเนี่ยก็คือแนวของเส้นสมองนะ จุดนี้นะห่างจากเส้นชีวิตด้วย และ เนี่ยมันก็จะมีเส้นในลักษณะขาดด้วยในส่วนนี้นี่ก็เป็นเส้นสมองอีกทีหนึ่งนะ ฉีกลงมาแบบนี้เนี่ย คือจุดนี้มันจุดที่ขาดนะจุดที่มันขาดมันมี มันขาดตรงไหนก็คือจุดที่มันขาดก็คือตรงนี้เนี่ยตรงนี้นะเส้นมันเชื่อมกันนิดเดียวเองนะเนี่ย เรียกว่าตัวนี้มีความกล้าแล้วเนี่ยกล้าคิดกล้าตัดสินใจโอกาสผิดพลาดของตัวเองนี่จะเกิดขึ้นในช่วงวัยต้นๆของชีวิตหลงผิด ผิดพลาดเดินทางผิดเนี่ยก็คือลักษณะอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ ในมือจริงๆมันมีรายละเอียดที่ซ่อนอยู่เยอะอยู่นะ โอกาสผิดพลาดแบบนี้มันก็ไปได้หลายเรื่องครับบางคนก็ หลงทางผิด ติดยงติดยา บ้าง บางคนก็ออกแนวนักเลงอิสระบ้างนะ ชีวิตข้ากำหนดเองเนี่ยก็ล้มลุกคลุกคลานเข้า ไปเที่ยวฮ่องกงออกฮ่องกงบ้างแบบนี้บ่อยๆนะครับเนี่ย นี่ก็คือ แต่ละจุดแต่ละคนเนี่ยมันมีรายละเอียดที่ต่างกัน เลยเอาตัวอย่างมือจริงมายกให้ดูนะครับ เพราะมันจะมาประกอบกับเส้นเห็นไหมเส้นหัวใจแนวเส้นหัวใจเนี่ยออกแนวตรงๆแข็งๆเส้น แตกเป็นกรอบเป็นอะไรอีกอย่างนี้นะ มันเลยมีลักษณะจุดเสียก่อนในช่วงหนึ่งแต่ในลักษณะของทรงมือทีนี้เป็นมือนักคิด มือนักคิดมือนักวางแผนเนี่ย มือนี้ จะได้ดีก็เมื่ออายุมากขึ้นนั่นเองนะครับ ผิดพลาดในช่วงวัยหนึ่งแล้วมาเรียนรู้จากความผิดพลาดนั่นแหละ ที่บอกว่าเส้นสมองที่มันอยู่ห่างจากเส้นชีวิตนี้มันต้องผิดพลาดก่อนมาเอาดีได้ในภายหลังนะครับ อย่างกรณีที่เส้นชีวิต มาปกตินะครับเส้นชีวิตมาปกติแบบนี้ แล้วเกิดมีเส้นสมองเกิดมาต่ำๆนะลงมาต่ำๆอย่างนี้แหละ มันจะเป็นยังไงเนี่ยอันนี้จะออกแนวคิดเยอะคิดละเอียดขาดความเป็นผู้นำไม่มีความเป็นผู้นำสมองออกแนวเฉยชาซะมากกว่าชอบงานอะไรที่มันอยู่ในระเบียบกฎเบียบ คือมีอะไรทำก็ทำไปแหละแต่จะไม่มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ในตัวเองสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ถ้าหากเป็นลักษณะ ต้องดูที่ทรงมือด้วยนะเพียงแต่ว่าเอาจุดแนว จุดเด่นที่มันจะบอกแนวทางของเส้นสมองเนี่ยถ้าเกิดมาต่ำๆอย่างนี้นะครับ จะออกแนวเฉยชาซะมากกว่านั่นเองนะครับ จะขาดความเป็นผู้นำนั่นแหละเนี่ยถ้าออกสมองมาลักษณะอย่างนี้นะ หากมีลักษณะสมองแบบนี้นะครับมีโค้งมาอย่างนี้แล้วก็ยกขึ้นใต้เนินเสานะเป็นลักษณะ ยกขึ้นนะหรือว่าสมองใฝ่ดีใฝ่สูงนะครับเป็นคนที่มีความพยายามมีความทะเยอทะยานในลักษณะการสร้างฐานะสูง แต่บางคนก็จะมีเส้นสมองถึง2เส้น3เส้นบ้างก็มีนะ ทีนี้มาดูสมอง2เส้นบางคนก็จะมีเส้นสมอง2เส้นนะครับ ออกแนวลักษณะจะเป็นเส้นซ้อนๆกันก็ได้ คือสมองมี2เส้นเนี่ยก็คือสมอง2เส้นบางตำราก็บอกว่าเป็นคนที่มีความคิดละเอียดคิดซับซ้อนนะมันจะซับซ้อนหรือไม่ซับซ้อนเนาะ มันไม่ได้ดูแค่รูปแบบอย่างเดียว มันดูที่แนวทิศทางของเส้นความยาวของเส้นความพลิ้วของเส้นด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นสมอง2เส้นอย่างมือตัวอย่างนี้เส้นหนึ่งจะมาสั้นๆเนี่ยมาสั้นๆแล้วก็มาขาดแล้วก็จะมีอีกเส้นหนึ่งมาลอง ข้างบนนี้ฉีกลงมาอย่างนี้ อันนี้มันจะมีความผิดพลาดมาก่อนการตัดสินใจได้เร็ว มีไหมมีจะเร็วมากเร็วน้อยก็ขึ้นอยู่กับเส้นชีวิตถ้าเส้นชีวิตยาว การตัดสินใจก็มีการชะลอ ตัวการคิดด้วยเหมือนกันหากเส้นใจยาวมันก็ชะลอเข้ามาอีกถ้าเกิดว่าเส้นหัวใจก็มาสั้นอยู่แค่กลางเนินเสาอันนี้จะออกแนวเร็วเลยทีนี้กล้าคิดกล้าตัดสินใจเกิดความผิดพลาดได้แต่เมื่อมีเส้นที่สองความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอดีตตัวที่สองเส้นเข้ามานี้ ตัวเส้นที่สองที่มาประคองอีกทีหนึ่งนี่จะเป็นตัวที่ยังคิดยังทำ มีเหตุมีผลมากขึ้น นะครับ เป็นความกล้าไปในทางที่ในด้านของธุรกิจการงานการค้าการลงทุน เหมาะที่จะเป็นงานไม่ใช่งานรับราชการแล้วละทีนี้นะมันออกแนวสายเหมาะงานค้างานขายงานติดต่อเนี่ย สามารถที่จะทำให้ตัวเองเกิดมีความร่ำรวยขึ้นมาได้นะครับ หากเป็นลักษณะอย่างตัวอย่างที่ขีดให้ดูนี้หากมีเส้นหัวใจที่ยาวแบบนี้นะครับแล้วก็เส้นสมองมีลักษณะขาดซ้อนกันแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนคิดสั้นแล้วทีนี้นะมันก็เลยกลายเป็นว่าการตัดสินใจที่มีเหตุผลเข้ามา แต่ความผิดพลาดมันมักจะมาด้วยแหละแต่มันจะมาในช่วงของวัยอายุอย่างน้อยก่อนนั่นเองนะครับ จึงจะได้ดีในภายหลัง ครับนี่ก็เป็นแค่แนวบางส่วนของการดูเส้นสมองเท่านั้นนะครับ มันเป็นหลักของการดูว่าเส้นที่มันห่างจากเส้นชีวิตใกล้เส้นชีวิตเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะห่างมากห่างน้อยเนี่ยมันก็จะบอกแนวลักษณะนิสัยส่วนหนึ่งความคิดส่วนหนึ่งของเจ้าของมือนั่นแหละนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ มือซ้ายมือขวาถ้าเส้นมันเหมือนกัน มันก็จะเป็นไปตามนั้น ซ้ายดีก็ขวาเหมือนกันก็คือดีถ้ามันดีข้างหนึ่งเสียข้างหนึ่งสมมติว่ามือซ้ายเป็นแบบนี้มือขวาไม่เป็นแบบนี้เป็นเส้นเดียวโค้งๆยาวๆเนี่ย เปลี่ยนแล้วทีนี้ นะสมองที่ว่าจะคิดเร็วตัดสินใจเร็วไม่เร็วแล้วทีนี้เป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยทีนี้ เพราะว่าสมองซีกซ้ายซีกขวามันจะทำงานต่างกันนะครับ เพราะสมองซีกซ้ายเนี่ยมันจะออกแนวลักษณะของการทำงานการมีเหตุมีผลการใช้อารมณ์การคิดการพูดการใช้ชีวิตอยู่ในชีวิตประจำวันนี่แหละไอ้ลักษณะอย่างนี้คือซีกซ้ายจะทำงานเยอะกว่านะ คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับมักจะใช้สมองซีกขวาเข้ามาทำงานมากกว่า นะซีกซ้าย หรือทำงานในลักษณะให้มัน balance กันเนี่ยอันนี้จะดีกว่าแต่ปัจจุบันนี้คนเราทำงานด้วยสมองซีกซ้ายที่มันเยอะกว่านั่นเองนะมันเลยจะมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาบวกเยอะนั่นเองนะ ถ้าใครอยากจะรู้เกี่ยวกับการซีกสมองแต่ละซีกมันทำงานยังก็ไปหาเรียนรู้ในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะนะครับ กฎแรงดึงดูดนี่มีให้คุณได้ศึกษาเรียนรู้เยอะแยะเลยนะครับ แต่ว่าลายมือกับไอ้ลักษณะของการสมองเนี่ยมันทำงานมาสัมพันธ์ในทางเดียวกันไหมคือต้องบอกอย่างนี้ครับ ว่า เส้นต่างๆที่เกิดบนลายมือนี้ มันคือการเก็บสถิติมันว่าในเรื่องของสถิติมันเป็นของวิทยาศาสตร์นะครับ ไม่ใช่มโนนึกเอาเก็บสถิติมาเส้นแบบนี้ลักษณะนิสัยเป็นยังไงเนี่ยมันก็เชื่อมโยงกับการใช้สมองของแต่ละคนนั่นแหละ นะครับมันอยู่ในโหมดเดียวกัน เพียงแต่ว่าศึกษาต่างหน้าที่กันเอาเป็นว่าก็มีประมาณนี้นะครับถ้าเกี่ยวกับเส้นสมองโดยประมาณหนึ่งนะครับ ส่วน EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ติดตามไว้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ
Okay. Yeah.